ผมว่าโอเคนะคุณตานะใหญ่นะ
ครับ ใหญ่คอกใหญ่แต่ก็วัวมันก็ต้องการมันต้องการกินเองมั่งอะไรมั่งน่ะคือมันต้องการเล็มหญ้า
เมื่อ
แบบธรรมชาติ
อ๋อ
ถ้าใช้วัวแข็งแรงจริงๆกับพวกที่ปล่อยเดินนั่นแหละ
นี่คือแข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงแน่นอน
ทำไมถึงแข็งแรงครับคุณตา
ก็พบก็คิดว่ามันได้เดินออกกำลังกายด้วยมันโดนแดดโดนฝน
ครับผม
แล้วมันก็จะ อะไรนะ ปรับสภาพของตัวของมันเอง
โอ้โหคำพูดนี้ดีมากเลยครับคุณตา
<laughs>
ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ที่วัวได้เดินยืดเส้นยืดสายได้กินหญ้าข้างนอกนี่
นั่นแหละวัวจะมีไอ้จิตใจที่เบิกบานกระปรี้กระเปร่า
อืม
มันจะมีการโยกล้อกัน
ครับผมเอาง่ายๆคือผมเห็นทีเด็ดของคอกนี้แล้วนะครับคุณตาเชิญทางนี้ครับ ไอ้กระป๋องนี้คืออะไรครับคุณตา
อันนี้ผมใส่เกลือไว้ให้วัวเลียเล่นครับ
เกลือยังไงครับ
คือเป็นเกลือของเราเนี่ยเกลือเม็ดนี่แหละเกลือที่เราปรุงอาหารนี่แหละคือเป็น
<laughs> อ่า
หรือจะเป็นเกลือกรวดก็ได้
ครับผม
บรรจุไปในกล่องนี้วัวมันก็จะเลียแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยมันเกลือมันก็จะหกมา มันก็จะเลียกินเล่นไปเรื่อยตอนนี้ผม หมดไม่ได้เติม เพราะว่าไม่ค่อยว่าง
โอ้ป.4 จริงนะคุณตา
<laughs> ครับปอซีจริงๆเรื่องจริง
เรื่องจริงนะนี่ <laughs> โอ้โหเนี่ยผู้ชมครับ ไม่มีใคร
<laughs>
ข้อแรกในชีวิตผมเลยนะเนี่ย อันนี้ประสบการณ์
ประสบการณ์
สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
คุณตานี่แต่งตัวหล่อเลยนะครับวันนี้นะ <laughs> คุณตาชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อนายสวัสดิ์สุขใสครับ
สุขใสนะ
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ก็ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นครับ
วัยรุ่นเลย
ครับเลี้ยงวัวมาตั้งแต่เรียนจบป .4
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับคุณตา
ก็พ่อแม่บรรพบุรุษเราเลี้ยงมาแต่ก่อน
อืม
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับผม
ก็มีจิตใจผูกพันกับวัว
โอ้โหขออนุญาตจับมือหน่อยครับคุณตาพูดได้ดีมากเลยมีจิตใจผูกพันกับวัว
<laughs>
คุณตาครับที่คุณตาบอกว่ามีความสุขกับการเลี้ยงวัวนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณตา
ก็คือคนเรา ชอบอ่ะคือชอบวัว
ครับผม
ชอบวัวชอบควาย
แล้วก็ทำได้อย่างมีความสุขด้วย
ครับ
ครับผมเห็นคุณตาบอกว่าเคยหลงกระแสไปครั้งหนึ่ง
ครับ
หลงกระแสยังไงครับคุณตา
ก็ลงกระแสวัวแพงช่วงวัวแพง
คุณตาไปซื้อยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็อยากได้วัวตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงกับเขา
อ่า
ทีนี้พอมาเลี้ยงปุ๊บหญ้าเราไม่พอพื้นที่เราไม่มีที่ปล่อยให้เดิน
ครับผม
นี่วัวมันก็ผอม มันก็ล้ม
พอล้มแล้วยังไงต่อครับทีนี้
ทีนี้ก็ขายซาก
ขายเป็นซาก
ขาดทุนนะครับขายเป็นซาก
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมา28,000
28,000ขายเป็นซากเหลือ
1,000 บาท
อันนี้คือยอมรับเลย
<laughs> ยอมรับเลย
ว่าหญ้าไม่พอ
หญ้าไม่พอพื้น
ไม่มีที่เดิน
ครับ
สำคัญไหมครับกับการมีพื้นที่ให้วัวเดินเนี่ย
สำคัญมาก เพราะว่าไปเห็นวัวเขาที่เขาเลี้ยงแบบอ้วนๆดีๆนั้นเขามีพื้นที่ปล่อยให้เดินให้หากินตามธรรมชาติมั่ง
อ๋อ ครับผม เรารู้จุดอ่อนของเราอยู่
รู้อยู่
เราก็เลยไม่ซื้ออย่างนั้นมาเลี้ยงอีกแล้ว
ครับ
คิดว่ามันเป็นประสบการณ์หรือว่าความผิดตอนนั้น
ก็แบบว่าหลงกระแสนะครับหลงกระแสความไอ้วัวใหญ่วัวแพง
อ๋อ ความอยากได้เนาะ
ความอยากได้
ครับผมเอาพูดจริงมันก็สวยของเขาจริงๆแหละ
สวยของเขายัง
ถ้ามันอ้วนสมบูรณ์เนาะ
ครับก็สวย
ครับผมแต่พอเรามาเลี้ยงแบบบ้านนอกแบบเราเนาะแบบธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับธรรมชาติ
มันอาจจะไม่เหมาะกับสายพันธุ์นั้นเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ของคุณตานี่เป็นวัวพื้นบ้านหมดเลย
วัวพื้นบ้านหมด
เป็นยังไงบ้างครับทีนี้
อันนี้เป็นพันธุ์บรามันไอ้ผสมวัวกระโดนเรา
ก็คือเอาวัวพื้นบ้าน
วัวพื้นบ้านไป
มาผสมบราหมัน
เชื้อบรามัน
ทำไมถึงทำงี้ครับคุณตา
ก็ คิดว่ามันน่าจะมีภูมิต้านทานที่ดี
โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณตา
คิดว่ามันมีภูมิต้านทานที่ดีมันทนต่อโรค
อืม
แล้วมันทนไอ้แล้วก็มันกินหญ้าง่าย
ครับผม
ไม่เลือกอาหารอะไรอย่างนี้
ครับผม
คือไม่ต้องเปลืองอาหารแบบอาหารข้นอาหารอะไร
ครับผมแสดงว่าตอนนี้เลี้ยงธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติจริงๆ
หญ้ากับฟางนะ
หญ้ากับฟาง
หัวอาหารแทบที่จะไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่พูดถึงเลย
ครับผม พอเราเลี้ยงวัวพื้นบ้านปุ๊บนี่ตอบโจทย์ไหมครับทีนี้รู้สึกดีไหม
ดีครับไม่ต้องไปลงทุนซื้ออาหาร ถ้าเรามีอย่างพวกรำพวกอะไรเศษเหลือจากการให้เป็ดให้ไก่เราก็ให้วัวกินได้
อืม ก็คือ ไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องลงทุนเลย
ไม่ต้องลงทุน
แค่หญ้ากับฟาง
ยากลงทุนแค่ตัดหญ้า
วันหนึ่งกี่บาทครับคุณตาค่าน้ำมัน
ก็ค่าน้ำมันก็
50 บาท
ไม่ถึงประมาณ คือหมดน้ำมันไปประมาณครึ่งลิตรอะต่อหญ้าหนึ่งรถไถ
ต่อวัน อ๋อ
ก็กินได้ประมาณ2 วัน
โอ้โห
วัวทั้งหมดเนี่ยก็กิน
เหลือเฟือ
ก็กินฟางเสริมไปด้วย
ครับผมแต่ว่าวัวของคุณตาก็ถือว่าสภาพดีนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะขี้ริ้วขี้เหร่นะคุณตานะ
ครับ
ครับผมแล้วตอนเช้ามาให้กินอะไรครับคุณตา
ตอนเช้ามาก็ให้กินแต่ฟาง
สาย
สายๆก็ฟางเหมือนเดิมแล้วก็ตอนเย็นก็ให้หญ้า
ๆอ๋อตอนเย็นตบด้วยหญ้า
ตบด้วยหญ้า
ทำไมตอนเช้าถึงอยากให้วัวกินฟางครับคุณตา
ก็ ถ้าเราจะให้กินแต่หญ้า เราก็กำลังของเราหาไม่เพียงพอ
อ๋อแสดงว่าฟางนี่ไว้แก้ขัด
แก้ขัด
ก็คือให้เขาได้เคี้ยวได้อะไรเนาะ
นั่นแหละ
ครับผมส่วนหญ้าก็จะเป็นอาหารหลักเนาะ
ครับ
ก็แสดงว่าตอนเย็นก็จะกินของดี
ของดี
<laughs> ตอนเช้ากลางวันก็ตามสภาพไปก่อน
ตามสภาพไปก่อน
ครับผมเห็นคุณตาบอกว่าคุณตามีข้อจุดอ่อนก็คือคุณตาไม่มีที่วัวให้วัวเดินเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพคอกผมว่าโอเคนะคุณตานะใหญ่นะ
ครับ ใหญ่คอกใหญ่แต่ก็วัวมันก็ต้องการมันต้องการกินเองมั่งอะไรมั่งนะคือมันต้องการเล็มหญ้า
เมื่อ
แบบธรรมชาติ
อ๋อ
ถ้าใช้วัวแข็งแรงจริงๆกับพวกที่ปล่อยเดินนั่นแหละ
นี่คือแข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงแน่นอน
ทำไมถึงแข็งแรงครับคุณตา
ก็พบก็คิดว่ามันได้เดินออกกำลังกายด้วยมันโดนแดดโดนฝน
ครับผม
แล้วมันก็จะ อะไรนะ ปรับสภาพของตัวของมันเอง
โอ้โหคำพูดนี้ดีมากเลยครับคุณตา
<laughs>
ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ที่วัวได้เดินยืดเส้นยืดสายได้กินหญ้าข้างนอกนี่
นั่นแหละวัวจะมีไอ้จิตใจที่เบิกบานกระปรี้กระเปร่า
อืม
มันจะมีการโยกล้อกัน
ครับผมเอาง่ายๆคือคนใช้ชีวิตมีความสุขอะเนาะ
ครับ
วัวถ้ามันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมันก็อยากจะกินอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเนาะ
ครับ
อ๋อ คุณตาจบอะไรมาครับ
ป.4 ครับ
ป .4 จริงๆนะ
<laughs> ครับ
ทำไมหลักการนี่สุดยอดไปเลยครับคุณตาโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ แล้ววัวพื้นบ้านของคุณตาทุกวันนี้ผสมตัวหรือผสมเทียมครับ
ส้มเทียม
อ๋ออยากพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
ครับผมคิดว่าขาดทุนไหมครับคุณตา
ก็ ไม่ขาดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายลงทุนแค่ค่าผสมค่าน้ำเชื้อแค่ตัวละ 1,000 บาทอะไรอย่างนี้
ครับผม เวลาวัวมันเป็นสัดนี่คุณตาสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
ก็มันจะมีไอ้เมือกออก
ครับผม
จะมีเมือกออกแล้วก็มันก็จะขึ้นตัวนั้นขึ้นตัวนี้
ครับผม อืมอันนี้คืออาการวัวเป็นสัดเนาะ
ครับ
ผู้ชมครับผมเห็นทีเด็ดของคอกนี้แล้วนะครับคุณตาเชิญทางนี้ครับ ไอ้กระป๋องนี้คืออะไรครับคุณตา
อันนี้ผมใส่เกลือไว้ให้วัวเลียเล่นครับ
เกลือยังไงครับ
คือเป็นเกลือของเราเนี่ยเกลือเม็ดนี่แหละเกลือที่เราปรุงอาหารนี่แหละคือเป็น
<laughs> อ่า
หรือจะเป็นเกลือกรวดก็ได้
ครับผม
บรรจุไปในกล่องนี้วัวมันก็จะเลียแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยมันเกลือมันก็จะหกมามันก็จะเลียกินเล่นไปเรื่อยตอนนี้ผม หมดไม่ได้เติม เพราะว่าไม่ค่อยว่าง
โอ้ป.4 จริงนะคุณตา
<laughs> ครับป.4 จริงๆเรื่องจริง
เรื่องจริงนะนี่ <laughs> โอ้โหเนี่ยผู้ชมครับ ไม่มีใคร
<laughs>
คอกแรกในชีวิตผมเลยนะเนี่ย อันนี้ประสบการณ์
ประสบการณ์
เมื่อก่อนใช้เกลือ
เกลือปรุงอาหารเราเนี่ยเป็นเกลือกรวดเกลืออะไรนี่แหละ
อ่า
เกลือ พอแต่ก่อนเนี่ยใส่ถุงปุ๋ยให้มันเลีย
ครับผม
ทีนี้มันประสบปัญหามันกัดถุงปุ๋ยแล้วเกลือมันจะหก
อ๋อ ครับผม
เลยก็ต้องมาดัดแปลงใส่กระป๋องนี้ให้มันเลียหมุนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อืย
อ ม ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้ว
เกลี้ยงหมดเกลี้ยงแล้ว
ทำไมถึงอยากให้วัวกินเกลือครับคุณตา
ก็โบราณเขาว่าถ้าวัวกินเกลือแล้วมันจะกินน้ำได้เยอะพอกินน้ำได้เยอะแล้ววัวจะอ้วนแล้วมันจะกินอาหารได้เยอะอีกกินหญ้าได้เยอะ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้คือโบราณเลยนะคุณตานะอือหือ
โบราณครับเอาหลักการโบราณมาเลี้ยง
ครับผมโบราณนี่เขาก็จะเลี้ยงหญ้ากับฟาง
ครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่คุณตาอาจจะเลี้ยงตั้งแต่ป.4 ใช่ไหมที่บอกเนาะ
ครับ ออกโรงเรียนป.4 ก็เลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง
ครับผม
ก็ที่บ้านคือมีพื้นที่ให้เลี้ยงแบบเป็นป่าสงวนเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์
อ๋อ ครับผม
พอมาอยู่ที่นี่มันไม่มีทำเลเลี้ยงสัตว์
อืม
ก็เลยอาศัยเลี้ยงในคอก
ครับผม พอเลี้ยงในคอกก็รู้จุดอ่อนเลยว่าวัวไม่ได้เดินเนี่ยอันตรายมาก
อันตรายมากไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม ครับผมแล้วคุณตาก็ทำคอกให้ใหญ่นี่ผมว่าหนึ่งมันได้เดินเนาะ
ครับ
ยังพอได้เดินได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ
พอ ครับพอได้บ้าง
ครับผม ทำไมคุณตาต้องมัดวัวเป็นจุดๆแบบนี้ครับ
ก็ถ้าไม่มัดวัวมันจะไอตัวไหนมันชนะมันดุมันก็จะไปชนในตัวเล็ก
อ๋อ ป้องกันไม่ให้มันชนกันด้วย
ครับป้องกันไม่ให้มันชนกัน
ครับผมส่วนไอ้ตัวที่มันถูกกันมันก็ไปอยู่ใกล้กัน
อยู่ด้วยกัน
อ๋อดูแลกันได้
<laughs>
ไอ้ตัวดุๆมันก็ไม่มายุ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
ไอตัวที่มันตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็ไม่กล้ามายุ่ง
ครับผม
ถ้าปล่อยตัวใหญ่นี่ไปมันจะไปชนตัวเล็ก
คือคอกวัวเนี่ยไม่ต้องไปกั้นมันขนาดนั้นก็ได้เนาะ
ครับ
เราจัดการด้วยการมัดอย่างนี้นะคุณตาเนาะ
ครับมัดไว้เป็นจุดๆ
ครับผม อันนี้คือต้นอะไรครับคุณตา
ต้นบอระเพ็ดครับ
ใช้ยังไงบ้างครับนี่
ก็ให้วัวกิน
เยอะไหมครับคุณตา
ก็ บอระเพ็ดนี่ก็แต่ก่อนก็ปลูกไว้เยอะตามริมรั้วนี่
ครับผม แล้วคุณตาให้กินยังไงครับทีนี้
ก็ให้วัวกินแบบสดก็ได้
สดๆก็ได้
ครับสดๆก็ได้ก็ให้กินแบบแช่น้ำให้กินก็ได้
แช่น้ำให้กิน
ครับ
ครับผมแป๊บหนึ่งนะคุณตาให้เขาดูก่อนนะครับว่าของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมนะ
<laughs>
คนกัดได้ไหม
ได้แต่มันขม
แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ
<laughs>
ขมมาก ขมติดปากเลย วัวมันกินไหมคุณตา โอ้โหขมจริงครับผู้ชมครับโอ้โหขมแบบว่า ไม่ใช่โอ้โหผมจะอ้วกเลยเนี่ย เฮ้ย คุณตา ขมจริงๆวัวกินดีมากมันช่วยป้องกันอะไรครับคุณตา
ก็โบราณเขาว่าช่วยถ่ายพยาธิแล้วก็ทำให้วัวแข็งแรง
ครับผม
ก็ถ้าเป็นคนเรากินไปก็ว่าแก้โรคกระษัย
อ๋อ ผมเลียเมื่อกี้น่าจะช่วยแก้โรคกระษัยนะ <laughs> โอ้
ครับ
ยังขมติดปากเลยตาเนี่ยโอ้ วัวมันกินได้ยังไงเนี่ยฮะไอ้หนูมันกินได้ยังไงลูก คุณตาครับภูมิใจไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
ภูมิใจครับ ภูมิใจที่เราชอบรักวัวเลี้ยงวัว
คิดว่าไม่พลาดเนาะ
ครับ
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณตา
ก็ เหนื่อยท้อแต่ก็สู้ แต่ก็ไม่ถอยเหนื่อยท้อไม่ถอย
ครับผมราคาวัวมันทำให้เรา เหมือนกับว่าถูกๆมันทำให้เราอยากเลิกเลี้ยงไหมคุณตา
ไม่คิดอยากเลิกเลี้ยง แบบว่าอยากจะเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
ก็การขายก็ขายตามราคาของตลาด ตามราคาเขารับซื้อ
ครับผมแต่ผมว่าหายากนะ
ครับ
คนที่จะไม่โทษ สิ่งนั้นสิ่งนี้
ครับ
ยอมที่ยอมรับมันเนาะ
ครับ
แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของเราต่อไปเนี่ยหายากนะคุณตานะ
ครับ
คุณตาคือหนึ่งในนั้นเลยนะครับ
ครับ
เรื่องราวดีๆนะท่านผู้ชมครับ
นี่มันกัดอย่างนี้แหละ
อ๋อเมื่อก่อนใส่ถุงปุ๋ย
ใส่ถุงปุ๋ยเล็กๆอย่างนี้ให้มันเลีย
ครับผมสุดท้ายมาเป็นตัวนั้นเนาะ
เป็นกระป๋อง